ตอนนี้เมื่อกี้เราอยู่ที่ไร่ชาใช่ไหมครับ ตอนนี้เราได้มาที่ วัดพระธาตุดอยตุงนะครับ ซึ่งอากาศที่ดีมันหนาวมากเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปที่ วัดกันนะครับ ไปครับ
นะแม่ แม่อยู่ตรงนี้ ยิงเดี่ยว
ที่นี่หนาวเท่าไหร่ครับ
ยังไม่ได้ดูเลยครับ <laughs> แต่อากาศเย็น
อากาศเย็นนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา
11:15 ครับ
ใช่ครับ 11:15 เราจะไป ที่วัดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่
ไหว้พระธาตุดอยตุง
ผมไปเที่ยวบ่อยมากเลยครับ นี่ครับ น้องสาวผมกินขนมอยู่ โอเคครับ แล้วก็เข้าไปเลยครับ โอเคครับอันดับแรกเราต้องไปไหนก่อนครับ
ไปไหว้พระครับ
โอเคครับไปไหว้พระนะครับ
ไหว้พระธาตุครับ
ใช่ครับไหว้พระธาตุ
ตรงที่เขาจุดธูปเทียนกันนะเห็นไหมครับ
เห็นครับ
เดินไปเลยครับ
ใช่ครับ เป็นคลิปที่ผมเที่ยวบ่อยมากเลยนะครับ ทุกคนทุกท่าน
มาเชียงรายกี่วันคะ
มาเชียงราย4 วันครับ
4 วัน 3 คืน
4 วัน 3 คืนนะครับ มาเชียงราย เป็นเดือนที่ เดือนธันวานะครับ โอเคครับ เราจะต้องไปตรง ไหนครับ
ไปจุดธูปเทียนไหว้พระ
ใช่ครับ ทูบเทียนนะครับ
ลองพูดสิคะเป็นไอค่ะ
ทุกคนครับดู เอาเมื่อกี้ไม่ออก
ไอออกปากค่ะ
ใช่ครับมันหนาวจัด ก็ไปกันเลย นึกว่าควัน
อ่ะแค่นี้
ระฆังเรา สามารถตีได้ ทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะมาดูน้องสาวผมเต้นตามนะครับ เต้นตามเลยครับ โอเคครับ มาอีกอันหนึ่งครับ มาอีกอันหนึ่งครับ ครับ เตรียมตัวเต้นนะครับ
ก็เดินไปแล้วก็
เตรียมตัวเต้นตามแล้วเรา
เออ น่าจะไม่ไหว
เต้นนะคะ
ตอนที่
เอาเต้น
เขาขายเสื้อผ้า
โอเคครับโอเค ทุกคนครับ อันนี้คืออะไรครับ
คือหมูครับ
หมูใช่ไหมครับต่อไปเราจะไปตรง นี้กันนะครับ จุดชมวิวที่
ผู้ชายความจริงไหว้ได้
จุดชมวิวนะครับทุกคน จุดชมวิวที่วัดพระธาตุดอยตุงนะครับ
ไหนป้ายเหรอเหนือสยามเหรอ
ใช่ครับ เราจะ ไปชมวิวนะครับ ตอนนี้นะคะอยู่ที่
จุด
จุดชมวิวนะครับ เราต้องไปตรงไหนต่อครับ
เราต้องเข้าบันไดก่อนค่ะ
เราต้องไปตรงไหนก่อนครับ
ข้างบันไดค่ะ
โอเคครับนี่คือจุดชมวิวใช่ไหมครับ เราจะต้องเดินลงไปนะครับ300 เมตรเราจะไปกันเลยครับ โอเค เดิน300 เมตร ถ้าทุกคนเคยมาแล้วก็ กดไลค์เลย แล้วก็ต้องเดินลงไป300 เมตร ทุกคนคิดว่าไกลไหมครับ300 เมตร
ก็พอสมควรครับแต่อากาศเย็นก็โอเคก็ไม่ร้อน
ใช่ครับ อากาศเย็น ก็ไม่ร้อนนะครับ นี่ครับทาง300 เมตร แล้วก็ไปกันเลยครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นป่านะครับเหมือนที่เราไปนอนเต็นท์แต่ว่า มันเป็นจุดชมวิวที่เราต้องเดินไปนะครับ จุดชมวิว300 เมตร เป็น สิ่งที่ผม เคยมาหรือเปล่าไม่รู้ โอเค เรา ช่วงนี้ น้องเคนมาเที่ยวที่เชียงรายนะปกติน้องเคนเกิดอยุธยาโตเชียงใหม่ และตอนนี้มาเที่ยวที่เชียงรายนะครับ โอเค เราก็ต้องลงไปข้างล่าง
อากาศเป็นไงครับ
อากาศเย็นครับ
18 องศา
18 องศา
เย็นสบายอยู่นะ
สบายนะครับ อันนี้เป็นดอกไม้ปลอม แล้วก็มีหลอด แล้วก็มีไอ้ข้อนี้นะครับมาต่อกัน สวยงาม นะครับ แล้วก็ต้องเดินลงไป300 เมตร นี่ครับ แล้วทำอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ใกล้จะถึงจุดชมวิวแล้วครับ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราถึงแล้วครับ ตอนนี้นี่ เป็นจุดชมวิวนะครับ เรามาชมวิวกันนะครับ จริงๆมันมีให้เดินไปอีกนะครับ เอาไว้ทำอะไรครับ
ชมวิวเลยครับ เห็นหมอกเยอะเลย
หมอกเยอะเลยครับ เห็นในเมืองแล้วก็เห็นเป็นภูเขานะครับ ตอนนี้ ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ
ใช่ ใช่วันนี้ไม่มีแดดเนาะ
ใช่ครับตรงนี้ เราไปอีกไหมครับ ไม่ไป <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเดินทาง เขาให้กลับ
โอเค
ตอนกลับเราจะต้องกลับรถนะครับ กลับรถ นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย